ครับสวัสดี FC พี่น้องที่ติดตามช่องของวิทย์ ภูดินนะครับ มื้อนี้ผมก็จะพามาเบิง ควายนะครับ เขาควายเขามงคลนะครับ ต่อจาก EP ที่2นะครับ เป็น EP ที่3ของ พ่อฮ้อยยาบ้านเฮาอยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับ มาเบิงเขาควายมงคลเขาแปลกๆนะครับ พี่น้อง ครับสวัสดีครับ คุณพ่อฮ้อยยาครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ เว้า ประวัติควายตัวนี้ให้ FC พี่น้องเพิ่นฟังนะครับ
ว่า
เขาเพิ่นเป็นทรงอีหยังครับนี่คือเป็นแบบนี้ครับนี่
อ๋อ เขาเพิ่นเป็นทรง อันนี้เพิ่นเอิ้น ทรงปักธรณีครับ
ปั
ดิ่งธรณีปักธรณีครับแม่นครับ
กธรณี ดิ่งธรณี
ครับ ดิ่งพันไทยก็ว่า ดิ่งธรณีเพิ่นน่ะบ้านเฮาว่าปักธรณี
ครับผมครับ
ปักธรณีนี่ในความเสีย
ครับ
ก็ว่าถ้าผู้ใดมีไว้ ก็สิ ในฐานะ ครอบครัว
ครับ
ก็สิมั่นคงถาวร
ครับผม
แน่นบ่ ไหวบ่แกว่งเพราะว่าปัก <laughs> ธรณีไว้นั่นนะ
ปักธรณีไว้มีความมั่นคง
แม่น
เฮ็ดธุรกิจหยังกะบ่ล้มละลาย
ก็สิ แม่น
มีความเจริญรุ่งเรืองต่อไป
แม่นครับ อันนี้คือความเสีย
คือความเชื่อของเขาควายทรงนี้
แม่น
โอ
ถ้าผู้ใดมีไว้
้ ครับผม
ก็ให้เก็บรักษาไว้เรามันจะเกิดคุณเกิดผลให้กับเฮาก็คือ นี่ล่ะคือจังผมว่านี่ล่ะ
ครับมีความมั่นคงในครอบครัวมีความมั่นคงในธุรกิจการงานชื่อเสียง
แม่น อายุมันก่อนเนี่ย
อายุมั่นขวัญยืนนะครับคือปักนะครับปัก
แม่น ปักแน่นปัก คำว่าปักเท่านี้ก็คือปักลงเท่านี้ให้แน่นให้
ให้แน่นหนา
ถาวร
แน่นหนาถาวร
แม่น
นะครับ
อันนี้คือที่มาของคำว่าปักธรณี
ของทรงเขาทรงนี่เนาะพ่อเนาะ
แม่นที่มาของเขาตรงนี้
โอ้
ที่ว่าเพิ่นหากัน
เพิ่นหากัน
ครับปักธรณีโดยแท้นี่เขาเพิ่นที่เป็นเหลี่ยม
ครับ
นี่ครับเป็นเหลี่ยมเขา
ครับผม
แต่ว่าถ้าเป็นเขาทรงกลมออกมาบ่เป็นเหลี่ยมมุมจังซี่
ครับ
ก็สิเป็นปักธรณีกันแต่ว่าบ่ได้ตามอัตลักษณ์ที่ว่าปักธรณีโดยแท้
โดยแท้เนี่ยต้องเป็นเหลี่ยม
ต้อง เขาเหลี่ยมครับ
เขาเป็นเหลี่ยมเนาะ
เขาเป็นมุมเหลี่ยม ครับ
ครับนี่เป็นเหลี่ยม
แล้วหน้าตาก็สิเป็นหน้าตาคล้ายๆนกเขา
ครับเบิ่ง
นี่
นี่ครับ
เหลียวว่าไงเพิ่นสิเป็นคือนกเขาแมว
เบิ่ง คือ เบิ่งคือนกเขาแมวนะครับ แต่ว่าตาเพิ่นเป็นมิตรนะพี่น้องตาเป็นมิตรมีความเชื่องแสนรู้นะครับ
อันนี้คืออัตลักษณ์ของเขาเขาจะเป็นนิสัยอย่างดีตากล้วยตัวของที่
ครับ
ก็จะเป็นแทบทุกตัวครับถ้าได้ลักษณะนี้
ครับ
ถ้าเพิ่นได้ลักษณะนี้เพิ่นก็จะเป็นจังซี่แทบทุกตัว
ครับผม
คือดิ่งคำว่าดิ่งนี่คือดิ่งตรงลงไปเลย
โอ
แต่ว่าถ้าซ้อนกันมาสองข้างนี่เพิ่นก็เอื้อนอุ้มบาตร
้ ต่อไปบ่แน่เดิเนาะพ่อต่อไป
แต่ว่าอันนี้เพิ่นสิลงเลยครับ
โอ้สิลงเลยบ่พ่อนี่
ครับแม่นเพราะว่าเพิ่นนี่เพิ่นเป็นทรงปักธรณีโดยแท้
โอ้ ที่บ่เปลี่ยนเป็นอุ้มบาตรเป็นกอดข้างนะพี่น้องตามที่คุณพ่อเล่า
บ่ จังเคยได้มาเคยเลี้ยงมา
จัง ครับผม
ซุ่มที่ว่าเลี้ยงเพิ่นมาแล้วเพิ่นก็ไปจากจริงๆนะ
โอ้เพิ่นลมหายตายจากเข้าไปตัวก้อนๆนั่นนะครับ
แม่น แล้วก็เลยอยากได้ก็เลยต้องหามาแทน
ก็เลยได้ตัวนี้มาอีก
แม่นก็เลยได้มาแทนเพราะว่าเคยเลี้ยงครับ
ครับ
เคยเลี้ยงว่า เลี้ยงเพิ่นเคยเลี้ยงแล้วก็ได้ที่ว่าเคยได้คุณจากเพิ่น
ครับ
ได้มีควายลักษณะนี้
ครับ เฮือนซ่านบ้านซองเบิ่งกันเอานะครับพี่น้อง ควรนะครับรถสองคันนะครับ อันนี้ก็ เป็นรถ ขนงัวขนควายของคุณพ่อนะครับ
ขนเฟียงเฮ็ดเฟียง
ขนเฟี้ยงนะครับเบิ่ง
เฮ็ดโกดังเฟียง
นี่นะครับ
ถ้าผู้ใดสนใจเฟียงก็
ถ้า
คือฮอดฤดู ก็สิมีบริการว่าเป็นโกดังเฟียงมีเฟียงส่งให้
ครับ
ทั่ว ราชอาณาจักรเลยครับ
ครับผม อยากได้เฟี้ยงก็ติดต่อคุณพ่อฮ้อยยาบ้านเฮาได้นะครับ
แม่น ครับ ครับ
นี่คือควายมงคลที่คุณพ่อเราได้มาเราก็มีความเจริญในหน้าที่การงาน ในครอบครัวเรานะครับธุรกิจการงานก็รุ่งเรืองนะครับเพิ่นเป็นผู้ค้ำวอดในวงการควายวงการงัว นะครับคุณพ่อควายตัวนี้นี่ตัวแม่หรือตัวผู้ครับนี่
ตัวแม่ครับ
ตัวแม่จักปีแล้วครับนี่
กล้วยตัวนี้ได้ลูกตัวที่3ในท้อง
ตัวที่สามในท้อง
ครับ
ท้องอยู่กับตัวใดอีกครับนี่
เดี๋ยวนี้เพิ่นท้องอยู่กับ แก้วขวัญครับ
ท้องอยู่กับแก้วขวัญ
ครับ
เป็นลูกของแก้วฟ้า
แม่นครับ
เป็นควายเผือก
ครับ
โอ้
เพราะว่าเพิ่นอัตลักษณ์แปลก
ครับ
ถ้าเฮาสิไปเอาสีดำเพิ่นก็สิบ่แปลก
ครับ
เพราะว่าอัตลักษณ์แปลกถ้าเพิ่นได้ลูก สีขาวหรือสีดอนนี่แม่นบ่
ครับ
ก็สิเป็นควายแปลก
แปลกออกไปอีก
เพราะว่าถ้าเฮาสิไปพัฒนา ให้เพิ่นเป็นสีดำคือเดิมมันก็บ่แปลก
มันก็ซ้ำๆเนาะพ่อเนาะ
แม่น
อันนี้คือการพัฒนาในมุมมองของคุณพ่อนะครับ
การพัฒนาคือมุมมองก็คือมุมมองของผมก็ว่าอยากให้เป็นเพิ่นได้แปลกๆก็คือให้เพิ่นได้ลูกดอนซะ
ได้ แมนครับแมน
ก็
กะ
เลยเอาดอนใส่ให้เพิ่น
ท้องจักเดือนละครับนี่
อันนี้เพิ่นท้อง5-6 เดือนแล้วครับ
ท้อง5-6 เดือนเศร้าติดเรียบร้อย
แม่นครับ
โอ้อีกประมาณจักเดือนพระเจ้าสิออกลูกครับนี่
กล้วยนี่ธรรมดานี่เพิ่นสิอยู่ถ้าตามหมอบ้านเฮาว่าก็ว่า10 เดือนแต่ว่าผมเลี้ยงมานี่ กล้วยนี่ถ้ากล้วยลูกแรกนี่สิ10 เดือนเกือบ11 เดือนแต่ว่าถ้ากล้วยลูก2ลูก3ไปแล้วก็สิเพิ่มอายุตั้งท้องขึ้นไปอีกเป็น11 เดือน12 เดือนกล้วยผมเคยมีฮอด13 เดือน
ท้อง13 เดือน
ครับ
โอ
จัง้ออก
ครับตอนนี้เพิ่นอายุได้จักปีแล้วพ่อนี่
ควายตัวนี้ก็อายุก็สิได้ประมาณจัก9 ปี 10 ปีนี่แหละครับ
9 ปี 10 ปีเนาะครับเพิ่น
เพราะว่าเพิ่นได้ลูกสองตัวแล้ว
ได้ลูกสองตัวแล้ว
ครับตัวที่สามก็ได้ท้องเพิ่น
ตัวที่สามในท้องนะครับ จักเดือนแล้วพ่อเพิ่นท้อง
เพิ่นท้อง5-6 เดือนแล้วครับ
5-6 เดือนกับแก้วหยังกับพ่อ
กับแก้วขวัญครับ
แก้วขวัญลูกของแก้วฟ้าพ่อพันธุ์ควายเผือกที่กำลังโด่งดังนะครับ ที่พ่อเพิ่นกำลังจะพัฒนา อนุรักษ์เขาควายที่แปลกและเป็นมงคลนะครับ อันนี้เอิ้นว่าปักธรณีนะครับ
สายเขาสายโบราณ
เป็นควายสายโบราณที่หายากเป็นหนึ่งในร้อยหนึ่งในล้านว่าจะมีเขาควายทรงนี้นะครับ คุณพ่อผมถามแน่ พ่อได้มานี่ราคาหลายปานใดพ่อซื้อมานี่
ควายตัวนี้ได้มาในราคา70,000ครับ
70,000
ครับ เพราะว่าซื้อตามลักอัตลักษณ์เขาเพิ่น
ครับผม
ผู้ใดเพิ่นมีไว้เพิ่นก็บ่อยากให้อันนี้คือไปขอแบ่งเพิ่นมาครับ
ครับผมครับ พ่อได้มาพ่อก็สิแพงเด้เนาะพ่อเนาะ
แม่นครับก็คือเดี๋ยวนี้ก็มีคนมาให้อยู่11ครับ
ครับผม อายุ11นะครับ
ครับ
120,000
101,000 120,000ครับ
โอ้110,000นะครับ
แม่นครับ110,000
110,000นะครับ พี่น้องแต่พ่อกับบ่ปล่อยนะครับ
ครับเพราะว่าก็ว่าหักเพิ่น
ครับ
เลี้ยงเพิ่นแล้วก็ว่าหักเพิ่น
ครับ ก็หักอยากเลี้ยงไว้อนุรักษ์ไว้นะครับ
ครับ
เป็นควายคู่นิสัยดีเชื่องนะครับ ครับผมก็จะล่า FC พี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง EP ต่อไปนะครับ ของพ่อฮ้อยยาบ้านเฮา อยู่บ้านหยังก็พ่อ
บ้านต้นครับเทศบาลบ้านต้น
บ้านโต้น
ครับ
อำเภอพะยืนจังหวัดขอนแก่น
อำเภอพะยืนจังหวัดขอนแก่น
ครับคุณพ่อมีเบอร์โทรบ่ฮะแต่ FC เพิ่นสนใจ
คือเพิ่นถ้าผู้ใดสนใจอยากคุยอยากปรึกษาเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
ครับ
ก็ เบอร์โทรก็085ครับ
ครับ
455
ครับ
1387
ครับผมครับ
ครับพอห้อยย่าบ้านเฮา
ครับผมครับ
หรือติดตามทั้ง เฟซ
ทาง Facebook ก็มี
ครับ เฟซบุ๊กก็ชื่อว่า เฟซก็ห้อยย่าบ้านเฮานี่แหละครับชื่อเฟซ
ครับผม พิมพ์คำว่าฮ้อยยาบ้านเฮาเห็นเลยนะครับ
ครับก็จะเห็นโลดครับ
Facebook ของคุณพ่อฮ้อยยานะครับผม ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจวิทย์ ภูดินนะครับ ผมก็จะพาไปเบิ่ง EP ต่อไปเขาควายงามๆของคุณพ่อ ฮ้อยยาต่อไปนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ ครับขอบคุณหลายๆครับ